นะครับมันเหมือนละครอ่ะ ตอนนั้นแหละเอาทำไมทำมาทนายสายหยุดจะถอนตัวแล้ว <laughs> เหมือนละครเป็นตอนๆอ่ะ คือเรื่องทนายสายหยุดถอนตัวเนี่ยบางคนก็ถามว่าโอ้ยสงสัยทนายสายหยุดคงดูแล้วทนายตั้มคงไม่รอดแล้วมั้ง นะบางคนก็บอกทนายสายหยุดบอกว่าทนายตั้มอาจจะมีเอกสารเท็จเอกสารปลอมหรือเปล่าคือผม นะไม่อยากจะลงลึกในรายละเอียดนะเอาเป็นว่าให้ความรู้แล้วกัน การที่ผู้ต้องหาเนี่ยเปลี่ยนทนายเนี่ยเป็นเรื่องปกติการที่ทนายความของผู้ต้องหาถอนตัวก็เป็นเรื่องปกติ นะครับนะในแต่ละคดีที่ผมทำมาเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นไปแจ้งความเลยนะหรือตั้งแต่ผู้ต้องหาโดนจับไปเลยเนี่ย บางทีใช้ทนายตั้ง 4-5 คน เพราะฉะนั้นการถอนตัวของทนายสายหยุดเป็นเรื่องปกติในวิชาชีพทนายความ นะครับถ้าวันหนึ่งเขาดูแล้วหนึ่งค่าทนายไม่คุ้มจ่ายค่าทนายช้าสมมุตินะ เขาก็ถอนตัวได้เรื่องใหญ่คือเรื่องเงิน นะทุกคดีเนี่ยคดีที่เขาจ้างว่าความเรื่องใหญ่คือเรื่องเงินนะครับถ้าเงินไม่ถึงเงินไม่เป็นไปตามตกลงถึงเวลาไม่จ่ายนะ <laughs> ถอนตัว นะเพราะว่าทนายทุกคนก็ต้องกินต้องใช้อันนี้คือตรงไปตรงมาเลยเพราะฉะนั้นการถอนตัวของทนายสายหยุด สำหรับผู้ต้องหาที่ชื่อตั้มเนี่ยเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ได้หมายความว่าคดีจะไปรอดไม่รอดไม่เกี่ยว เป็นเรื่องปกติหนึ่งเรื่องเงินสอง เรื่องความเห็นในการต่อสู้คดีที่ไม่ตรงกัน ถ้าความเห็นในการต่อสู้คดีไม่ตรงกันก็ถอนตัวได้ นะครับก็ถอนตัวได้ก็เรื่องปกติเช่นโอเคสายหยุดทนายอยากจะสู้คดีแบบเนี้ยให้มันเป็นคดีแพ่ง นะสมมติทนายตั้มอยากจะสู้ให้มันเป็นคดีแพ่งจากคดีฉ้อโกงสายหยุดบอกดูแล้วไปไม่รอดนะพยานหลักฐาน ผมถอนตัวดีกว่าอันนี้ก็ทำได้ นะอันที่สาม นะครับนะลูกความชอบโกหกนะครับไม่พูดความจริงทั้งหมดก็ถอนตัวได้เหมือนกับกรณีที่ทนายพัฒน์หรือทนายปากแดงนะครับเมื่อเช้าให้สัมภาษณ์ผมดูทางช่อง3คุณสรยุทธ์เขาก็อ้างว่า แอมให้ข้อมูลไม่เป็นความจริงให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนปกปิด นะปกปิดอะไรความจริงอันนี้ ทนายพัฒน์นะครับทนายพัฒน์ก็ถอนตัวได้นะครับก็ถอนตัวได้เพราะฉะนั้นการถอนตัวของทนายสายหยุดเนี่ยวันนี้เขาไปถอนในรายการโหนกระแสเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่า มันเป็นคดีดังคนก็สนใจนะครับนะเพราะว่ามันเป็นคดีดังก็ตามข่าวกันเหมือนละครน่ะก็ไปถอนในรายการโหนกระแสสมัยคดีแตงโมพี่เดก็ไปถอนในรายการโหนกระแสพอจะถอนตัวก็ นะคุยกับหนุ่มกรรชัยนะคุณชัยบอกเอ้าพี่เดพรุ่งนี้มาถอนตัวในรายการโหนกระแสผมก็ไปถอนตัวในรายการโหนกระแส นะกราบลาพระมารดาลองเข้าไปดูคดีเก่าๆผมก็ไปถอนตัวที่รายการโหนกระแสเพราะอะไรเพราะสังคมก็ชอบ ชอบนะฮะผมก็ถอนตัวสมัยนั้นนะคดีแตงโมเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนทนายเป็นว่าเล่นแล้วเริ่มตั้งแต่ทนายกฤษณะ แล้วก็มาพี่เด พี่เดมาเสร็จแล้วก็ไปเป็นทีมของ ทนายชนบทแล้วก็มาทีมของ พวกสสเต้อัจฉริยะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น ชัยวัฒน์อะไรต่างๆโอ้ยหลายนะครับเปลี่ยนทนายเยอะมากเพราะนั้นการเปลี่ยนทนายเนี่ยของลูกความเนี่ยเรื่องปกติมาก นะครับเรื่องปกติโอ้เนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยคดีแตงโมเปลี่ยนไปพี่เดเป็นทนายความคนที่สองเป็นทนายความที่นานที่สุด77วันเอาเปลี่ยนไปหลายคนไปกลับมาพี่เดเป็นต่อทุกวันนี้พี่เดยังเป็นทนายคดีแตงโมอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับการเปลี่ยนทนายของสายหยุดมันเรื่องปกติในวงการทนายไม่ได้หมายความว่าคดีจะแพ้หรือชนะหรืออะไรนะครับมันแล้วแต่เหตุผลในการเปลี่ยนทนายก็คือความเห็นในการต่อสู้คดีอาจจะตรงกันไม่ตรงกัน คำถามต่อไปแล้วใครจะมาเป็นทนายคนต่อไป อย่างที่ผมเคยกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศผมได้มีโอกาสได้คุยกับทนายตั้มหลายครั้ง ผมบอกแล้วจำได้ไหมครับว่าทนายตั้มเนี่ยเขามีทีมทนายเขาอยู่แล้วเขาใช้คำว่าทีม นะไม่ใช่ตัวคนเดียวแบบสายหยุดไม่ใช่ นะผมเคยอธิบายแล้วและก็เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าผมได้คุยกับทนายตั้มทนายตั้มเล่าอะไรฟังมีทีมทนายอยู่แล้ว นะเขาใช้คำว่าทีมเวิร์ก นะครับมีการวางแผนจัดทีมทนายไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับในการต่อสู้คดีนะครับไม่ใช่คนเดียว one man show แบบสายหยุดไม่ใช่ สายหยุดเนี่ย นะเท่าที่ผมคุยกับสายหยุดทนายตั้มเพิ่งไปติดต่อเขาตอนที่โดนจับพอโดนจับเสร็จเนี่ยก็โทรหา สายหยุดเพราะเคยทำงาน นะครับเคยทำงานกับทนายตั้มมาก่อนเคยรับเงินเดือนรับเงินเดือนรับอะไรต่างเคยรับงานจากทนายตั้ม เขาก็คุ้นเคยกันและทนายสายหยุดก็ไปทำคดีพวกคดีหมิ่นประมาทต่างๆทางภาคอีสานเนี่ย ผมไม่เข้าใจผมจำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรขอนแก่นหรืออะไร นะครับนะตอนที่ทนายตั้มหลบออกหลังศาลเนี่ยทนายสายหยุดก็ช่วยพาออกให้นะครับเพราะทนายสายหยุดเขาทำคดีของทนายตั้มอยู่แล้ว นะเขารับจ้างทำงานอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าทนายตั้มอย่างที่ผมเคยเรียนฟังคลิปเก่าๆที่พีเดตอนที่ผมไปเที่ยวเมืองจีนอยู่ที่ซีอาน นะอยู่ที่ศาลเจ้าเปาบุญจิ้นผมเคยบอกว่าสายหยุดมีทนายตั้มมีทีมงานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอสายหยุดถอนตัวก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เขามีทีมงานเซตคดีสู้คดีอะไรมานานแล้วพิมพ์แนวทางการต่อสู้จำได้ไหมครับ พี่เดก็นำมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาเตรียมความพร้อมไม่นานแล้วส่วนคดีเขาจะแพ้หรือชนะ ไม่มีใครตอบได้ก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้พิพากษาตัดสินแต่ตอนนี้เขาโดนศาลโซเชียลตัดสินไปแล้วว่าแพ้คดี <laughs> เพราะฉะนั้นสมัยนี้เนี่ยเวลาสู้คดีกันนอกจากจะสู้อะไร สู้กันบนศาลแล้วต้องมาสู้กันบนโซเชียลบางคนนะครับบนโซเชียลตายไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยอย่างทนายตั้มตายแล้วโดนศาลผู้พิพากษาศาลโซเชียลตัดสินเรียบร้อยแล้วแพ้คดี กลายเป็นคนโกงคนชั่วไปเรียบร้อย รอจนกว่าอีก3 ปี 5 ปีศาลยุติธรรมจะตัดสิน นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าแพ้ชนะ นะครับอันนี้ก็คือเป็นยุค 5G โซเชียลมันแรง นะครับแล้วก็ผู้พิพากษาศาลโซเชียลก็ตัดสินกันไปเรียบร้อยแล้ว นะครับนะก็ว่ากันไป นะเพราะฉะนั้น นะทีมทนายของทนายตั้มมีอยู่แล้วแต่เขายังไม่ได้เปิดตัว นะครับยังไม่ได้เปิดตัวนะครับเขามีเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสายหยุดไปก็มีคนอื่นมานะครับนะแต่ไม่ใช่พี่เดหรอกนะครับผมยังไม่เคยติดต่ออะไรเรื่องการเป็นทนายความให้กับทนายตั้มแต่ถามว่าสมัยตอนก่อนเขาติดคุกแต่ถามว่ามีโทรมาพูดคุยอะไรกันไหมก็มีการพูดคุยกันในฐานะ เราเป็น นะครับพี่ใหญ่ในกลุ่ม นะนายตั้มก็เรียกผมอาจารย์เด นะครับอาจารย์นั้นแล้วก็เขาก็มีคำขอคำปรึกษาแนะนำกันเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนฝูงกันส่วนผมก็คงจะไม่ได้เข้าไปร่วมอะไรหรอกครับนะอันนี้ก็เรียนให้เบื้องต้นนะครับเขามีทีมงานเขาอยู่แล้ว นะครับนะ แล้วก็ มีข่าวว่าทนายตั้มมีการทำเอกสารเท็จเอกสารปลอมจริงหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบ ต้องไปถามทนายตั้มเลยว่าคุณทำเอกสารเท็จเอกสารปลอมหรือเปล่าถ้าทนายตั้มทำเอกสารเท็จเอกสารปลอมก็ติดคุกกันเลย สมมุติว่าทำจริงนะผมไม่ทราบว่าทำจริงหรือเปล่านะมันมีแต่ข่าวลือนะเพราะฉะนั้นถ้ามีการทำเอกสารเท็จทำเอกสารปลอมและเอาไปยื่นให้ตำรวจทนายตั้มก็ติดคุกครับ เพิ่มเข้าไปอีกนะถ้ามีหลักฐานจริงป่านนี้ตำรวจก็คงจะจับไปแล้วแสดงว่ามันเป็นแค่ข่าวลืออยู่นะครับแต่ถ้าทำขึ้นมาก็ติดคุกครับ และถ้าเกิดว่าทนายความของทนายตั้มไม่ว่าจะเป็นสายหยุดหรือใครแล้วแต่เอาเอกสารปลอมไปส่งตำรวจก็ติดคุกกันเลย เป็นทนายความรู้อยู่แล้วว่าเป็นของปลอมเอาของปลอมไปหลอกตำรวจก็ติดคุกนะฮะ สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะอันนี้ผมไม่ทราบอันนี้เล่าให้ฟังนะครับสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงก็ติดคุกนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าคนอย่างสายหยุดก็ไม่น่าจะใช่คนโง่นะเป็นทนายมานานผ่านคดีจำเลยมาเยอะคดีอาญาคดีฟอกเงินยาเสพติดเขาทำมาเยอะ ผมรู้จักน้องสายหยุดดีนะครับเขามีประสบการณ์เยอะก็ต้องดูนะอันไหนของจริงของปลอมแต่ถ้าเกิดทนายตั้มเอาของปลอมมาให้สายหยุดถ้าสายหยุดไม่รู้เอาไปยื่นกับตำรวจสายหยุดก็ไม่มีความผิด นะครับเพราะการใช้เอกสารปลอมจะมีความผิดต่อเมื่อว่าขณะที่คุณเอาไปใช้อ้างอิงเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นของปลอมถ้าคุณรู้แล้วว่าเป็นของปลอมแล้วนำไปใช้ นะครับแล้วนำไปใช้อันนี้คุณก็มีความผิดฐานใช้เอกสารปลอมฐานแจ้งความเท็จนะแล้วก็ที่สำคัญนะจะโดนเรียกอะไรถอนใบอนุญาตหรือที่เขาเรียกว่าลบชื่อ ภาษากฎหมายเรียกลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความถ้ามีลักษณะเป็นการวิ่งเต้นนะแล้วก็ทำเอกสารปลอมเนี่ยสภาทนายเขาลบชื่อนะ ลบชื่อนะฮะเพราะถือเป็นเรื่องร้ายแรงนะเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรม นะครับนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญถ้าใช้เอกสารปลอมนะ จะซวย นะครับนะผมคิดว่าสายหยุดไม่ทำหรอกไม่ใช่คนโง่ นะพอมีข่าวว่าจะเป็นเอกสารปลอมเอกสารจริงเนี่ย สายหยุดเขาไม่ยุ่งหรอกแต่ใครจะไปเสี่ยงมันได้อะไรขึ้นมาได้เงินตั้งกี่ตังค์ นะผมเชื่อว่าสายหยุดไม่ทำนะส่วนทนายตั้มใช้เอกสารปลอมหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ตำรวจ นะครับถ้าเป็นเอกสารปลอมจริงมีหลักฐาน ทนายตั้มก็โดนข้อหาเพิ่ม นะครับตามพยานหลักฐานที่ปรากฏนะมีหลายคนถามว่า ทนายสายหยุดทนายตั้มจะหลุดคดีไหมไม่มีใครตอบได้นะครับขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานคือทุกวันเนี่ยที่เรามานั่งวิเคราะห์เจาะลึกอะไรกันเนี่ยเราก็ฟังจากข่าว เราไม่สามารถจะรู้ความลับในสำนวนคดีของตำรวจ และผมเชื่อว่าความเป็นมืออาชีพความเป็นกลางของสอบสวนกลางเนี่ยเขาคงไม่เอาพยานหลักฐานในสำนวนไปให้ผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาดูหรอก ไอ้ที่มานั่งวิเคราะห์เจาะลึกกันเนี่ยก็มโนกันไป คิดว่าเป็นอย่างนั้นคิดว่าเป็นอย่างนี้คิดว่าอย่างนั้นนี้เราก็มโนกันไปก็ให้ความรู้กันไปผมก็เหมือนกันนะครับก็ดูจากข่าวแล้วก็มโนกันไปแต่ว่าสอดแทรกข้อกฎหมายเพื่อความบันเทิงทางด้านกฎหมายไปแต่ก็ข้อกฎหมายในเรื่องจริงแต่เนื้อหาเนี่ยเราไม่รู้หรอกเราก็มโนกันไป ผมเชื่อนะครับ ผู้บัญชาการสอบสวนกลางไม่ให้ใครดูสำนวนมันเป็นความลับผิดกฎหมายแม้กระทั่งผู้เสียหายก็ดูไม่ได้ นะครับดูไม่ได้หรอกครับ เขาอาจจะเล่าคร่าวๆแต่ไอ้พยานหลักฐานลึกๆเขาไม่ให้ดูหรอกสมัยเนี่ยผมทำคดีแตงโม นะพยานเขาเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยๆปากเลย พยานเป็นร้อยๆปากแล้วหลักฐานก็เยอะแยะเขาไม่ได้ให้ดูเนี่ยเขาอาจจะรายงานความคืบหน้าบางส่วน สมมุติว่ามีพยานหลักฐานนะ 100% เขาให้ดูสัก 10-20% อะไรที่เป็นความลับเขาไม่ให้ดูนะครับเพราะว่าพนักงานสอบสวนต้องเป็นกลางต้องพิสูจน์ความจริงต้องพิสูจน์ความผิดต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้ นะส่วนที่พูดกันก็มโนกันไปคิดไปเองหรืออะไรต่างๆเท่านั้นแหละ นะเราไม่รู้ว่าตำรวจมีหลักฐานอะไรบ้างและที่สำคัญ ทนายตั้มยังไม่เคยยื่นหลักฐานกับพนักงานสอบสวนเลยแสดงว่าทนายตั้มนี่ก็ต้องรอไป รอดูว่าทางผู้เสียหายตำรวจมีอะไรบ้าง นะติดตามข่าวจากทนายความที่ไปเยี่ยม นะฟังข่าวฟังฝั่งผู้เสียหายฝั่งตำรวจแถลงอะไรบ้าง ทนายไปเยี่ยมก็จะไปเล่าให้ทนายตั้มฟังว่าตอนนี้ผู้เสียหายเขามีอย่างนี้นะ นายเล็กคนขับรถแปลพระไปซัดทอดทนายตั้มแล้ว นะเขาเอาสัญญาเนี่ยมาแถลงข่าวกันนะ นะครับผู้เสียหายแถลงข่าวว่าอย่างนี้ นะครับแล้วก็สัญญาไม่ตรงกันกับที่เรามี นะครับแล้วก็ มี ผู้กำกับโรงพักนี้กำลังโดนสอบนะที่พวกเราไปแจ้งความทนายก็เข้าไปรายงานพอรายงานปุ๊บทนายตั้มก็ดูนะเอ้าทางฝ่ายผู้เสียหายได้แสดงกันเต็มที่หรือยัง นะมีอะไรบ้างแถลงข่าวคือผู้เสียหายแถลงข่าวเยอะๆ